เราทุกคนล้วนอยากทำงานให้เก่ง ใครๆก็อยากเป็นแบบนั้นไม่ว่าคุณจะทำงานอะไร จะเป็นลูกจ้างหรือเป็นเจ้าของกิจการ คุณก็อยากจะโดดเด่นและเก่งกาจในสิ่งที่คุณทำ อินคือผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับเรื่องนี้ มันช่วยคุณดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณออกมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เราทุกคนล้วนมีศักยภาพและเราทุกคนก็จำเป็นต้องดึงมันออกมาใช้ให้ได้ดียิ่งขึ้น อินเกิดมาเพื่อสิ่งนี้และช่วยทำให้เราแสดงศักยภาพสูงสุดเท่าที่จะทำได้ หนึ่งในคุณประโยชน์ของมันคือ ช่วยเพิ่มความปลอดโปร่งทางความคิด คุณจะสามารถจดจ่อกับสิ่งที่คุณต้องการทำได้อย่างเต็มที่ เมื่อคุณมีความปลอดโปร่งทางความคิด เราจะคิดได้อย่างกระจ่าง หากคุณกำลังรับผิดชอบโปรเจกต์ใดโปรเจกต์หนึ่งอยู่ คุณจะสามารถตัดสินใจได้อย่างดีสำหรับโปรเจกต์นั้น และเมื่อคุณตัดสินใจได้ดีที่สุด คุณก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ซึ่งจะทำให้คุณดูดี รู้สึกดี และยังมีประโยชน์ต่อทุกคน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับความชัดเจนทางความคิด เราแต่ละคนมีโปรเจกต์มากมายในระหว่างทำงาน ย้ำอีกครั้งว่า ไม่ว่าคุณจะทำงานให้ตัวเองหรือทำงานให้คนอื่น ก็มีโปรเจกต์ที่ต้องทำมากมาย ผมเองก็มีปัญหาแบบเดียวกันบางครั้ง เมื่อผมจดจ่ออยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งทำให้รู้ว่ามีอีกสิบอย่างที่ต้องทำให้เสร็จทำให้สมาธิของผมเริ่มวอกแวก แล้วทำให้โปรเจกต์นี้ไม่เสร็จก่อนที่จะเริ่มอีกโปรเจกต์ความสามารถในการจดจ่อและอยู่กับสิ่งที่กำลังทำทำให้มันเสร็จสมบูรณ์ และค่อยไปทำอย่างอื่นต่อไป ความสามารถนั้นคือสิ่งที่ผมมุ่งมั่นที่จะมี มันคือสิ่งที่ผมต้องการและอินก็สามารถตอบโจทย์ในเรื่องนี้ได้อย่างดีเยี่ยม ทุกๆวันนี้เราทำงานและเราต้องตัดสินใจ ซึ่งเราจำเป็นต้องตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เราจำเป็นต้องเลือกในสิ่งที่มีประสิทธิภาพสูงสุด เมื่อเราทานอิน มันจะช่วยปรับปรุงการไหลเวียนของสารสื่อประสาทในสมอง มันช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดและปริมาณออกซิเจนในสมอง และช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างถูกต้องในเวลาที่เหมาะสม เราสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้น ซึ่งช่วยให้เราทำงานได้มีประสิทธิภาพ และได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่เราทุกคนต้องการที่จะมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลในการทำงานมากขึ้น คุณเคยทำงานในโปรเจกต์หนึ่งเป็นเวลานานๆ จนรู้สึกว่าคิดไม่ออกอีกต่อไปไหม คุณคิดว่าต้องพักแล้ว คุณจึงลุกไปเดินเล่นหรือเปลี่ยนไปทำงานอื่น ข้อดีอย่างหนึ่งของอินคือการช่วยคุณรักษาสมาธิได้อย่างต่อเนื่อง คุณสามารถต่อสู้กับอาการสมองล้าได้อย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งนี้ช่วยคุณจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ ทำให้โปรเจกต์นั้นสำเร็จ ทำงานล่วงเวลาได้อย่างมีประสิทธิภาพเต็มที่การต่อสู้กับอาการสมองล้าคือกุญแจสำคัญในการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อคุณรู้สึกว่าพลังงานเริ่มตกลง สิ่งที่หลายคนทำคือการไปหากาแฟสักแก้ว หรือเครื่องดื่มชูกำลังสักแก้ว จุดเด่นอย่างหนึ่งของผลิตภัณฑ์อิน มันเป็นวิธีที่ดีต่อสุขภาพในการช่วยให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอยู่เสมอ มันช่วยให้เราคิดได้อย่างเฉียบคมขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพากาแฟหรือเครื่องดื่มชูกำลัง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมองอีกแล้ว เพียงแค่ทาน INT Strip ก็เพียงพอแล้ว และคุณยังสามารถทานได้ทั้งในตอนเช้าและตอนบ่าย ผลิตภัณฑ์นี้จะช่วยคุณได้อย่างแน่นอน มันจะช่วยให้คุณจดจ่อกับสิ่งต่างๆ ได้อย่างแม่นยำและมีสมาธิแน่วแน่ และคุณไม่ต้องเสียเงิน หรือแม้แต่ต้องเผชิญกับผลเสียต่อสุขภาพ จากการดื่มกาแฟและเครื่องดื่มชูกำลังในปริมาณมากอีกต่อไป อินเป็นผลิตภัณฑ์ที่ยอดเยี่ยมที่สามารถทดแทนสิ่งเหล่านี้ได้ คุณประโยชน์ทั้งหมดนี้อัดแน่นอยู่ในแผ่นเจลขนาดเล็ก สะดวกต่อการทานมากๆ พกพาก็สะดวก ไม่ว่าคุณจะต้องการมันตอนไหนก็ไม่มีปัญหาทานได้เลย โดยไม่ต้องเสียเวลาจัดเตรียมอะไร แค่แกะซองแล้ววางไว้บนลิ้นเท่านี้ก็เรียบร้อย รอให้เห็นผลเพียงไม่กี่นาทีแล้วคุณก็พร้อมลุยต่อได้เลย การทานอินแม้ในวันที่ตารางงานแน่นที่สุด ก็ไม่รบกวนเวลาของคุณไปเลยแม้แต่น้อย